คุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะในประเทศเรานี้เราเจอหลายรูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้นะคะที่เกิดกับทางด้านของจมูกหลอดลมนะคะรวมถึงเรื่องของผิวหนังมีคำถามเกิดขึ้นค่ะแล้วแบบนี้โรคภูมิแพ้สามารถรักษาให้หายได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันค่ะ
มาคุยกับแขกรับเชิญนะครับ ขอต้อนรับนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิตครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์บูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย Absolute Health ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนรอบๆตัวเราเราจะเจอคนที่เป็นภูมิแพ้ค่อนข้างเยอะแต่บางทีเนี่ยเวลาเราไปเจอคนที่ไม่เป็นเราจะเริ่มถามตัวเองแล้วแล้วทำไมฉันถึงเป็นโรคภูมิแพ้
อือหือ
ครับ
มันมาจากอะไรเอ่ย
คือภูมิแพ้มาจากการตอบสนองทางภูมิของเราเองนะครับ
ครับ
คือปกติภูมิต้านทานของเราเนี่ยจะตอบสนองออกมาได้2รูปแบบนะฮะ
ค่ะ
แบบแรกเขาเรียกว่าเป็นการฆ่าเชื้อ
อืม
ก็คือว่าถ้าเราเจอเชื้อโรคเนี่ยเราจะต้องต่อสู้กับเขา
อืม
ทำลายแบคทีเรียไวรัสลงไปแต่อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นการตอบสนองในเชิงการอักเสบ
ค่ะ
อือหือ
การอักเสบเนี่ยเพื่อจะผลักดันนะครับ ผลักดันอะไรนะฮะ ผลักดันสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ภายนอกเข้ามา
อืม
ทีนี้การภูมิแพ้เนี่ยเป็นการตอบสนองแบบที่2ครับ
อืม
คือร่างกายพยายามที่จะผลักดันสิ่งที่อาจจะเป็นของแปลกปลอมออกไป ทีนี้ทำไมบางคนเป็นทำบางคนไม่เป็นนะครับ
ค่ะ
ก็เพราะว่าภูมิต้านทานของบางคนเนี่ยครับมีการตอบสนองอย่างผิดปกติต่อสิ่งที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมก็จริงนะครับ
อือหือ
แต่ว่ามันอยู่ในสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นอากาศก็จะมีฝุ่น
อืม
มีควันมีละอองเกสรดอกไม้
อืม
มีสารเคมีเข้าไป
อือหือ
ในร้านก็จะมีไอ อากาศหรือฝุ่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดมากมาย แล้วคนบางคนนี่ครับเขาตอบสนองต่อสิ่งนั้นในทางผลักดันเนี่ยมีความไวสูงมาก แล้วก็ตอบสนองแบบอักเสบรุนแรงเลยเรียกว่าภูมิแพ้ครับ
เวลาไอ้ผลักดันที่ว่าก็คือต้องมีแสดงอาการกิริยาอะไรบางอย่าง
อือฮึ
จะจามจะไอจะสำลักอะไรก็ได้ใช่ไหมครับเหมือนบางคนที่แบบถ้า
ใช่ครับ ถูกต้องเลยใช่ครับ
อืม
เอาชัดเจนที่สุดเลยเนี่ยก็คือเวลาเราไปในห้องที่ฝุ่นเยอะๆมันจะจามเลยทันที
อืม จะมีน้ำมูกรู้สึกจะคัดจมูกเลย
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจามขึ้นมา
เออ
อันนั้นก็เป็นภูมิแพ้ที่พบบ่อยนะครับเขาเรียกว่าภูมิแพ้ทางเยื่อบุช่องจมูกเนี่ย
อืม อือฮึ
ซึ่งในเด็กนี่พบครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ 50% ของเด็กปัจจุบัน
อือฮึ
สถิตินี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลย
อ๋อ
แล้วจำนวนไอ้ฝุ่นหรือว่าสิ่งที่เขาปัจจัยเสี่ยงที่มากระทบต่อเขาเนี่ย
ค่ะ
มันก็แตกต่างกันแต่ละบุคคลไหมครับ
ใช่ใช่ครับ บางคนแพ้ที่ผิวหนังก็จะมีผื่นคันใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
บางคนก็จะมีอาการแพ้ที่กระเพาะอาหารลำไส้
อือฮึ
ทานอะไรไปบางอย่างก็จะปวดท้องท้องเสียอย่างรุนแรงใช่
ระคายเคืองง่ายแบบเนี้ยเห
อ๋อ
ครับ
รอคะ
อันนั้นก็นับรวมภูมิแพ้หลายคน
หมดครับ
จะนึกเฉพาะแบบเรื่องของ
อือฮึ
นะ
ทางเดินหายใจ
ใช่ถือเป็นปฏิกิริยาการแพ้หมดเลย แม้กระทั่งอาการบวมแบบแพ้จนบวมนะฮะ หรือ
อือฮึ
โอ้โฮ
ว่าหอบหืดก็ถือเป็นส่วนของภูมิแพ้เหมือนกัน
บางที บางทีแพ้ไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีแรงเลยเหมือนกับต้องการพักนานๆเหมือนทานอาหารไปแบบน็อกแบบนี้ก็มีเหมือนกันเปล่าคะ
ครับ บางคนก็เป็นอาการภาวะอ่อนเพลียเรื้อรังนะหรือบางคนอาจจะมีอาการที่ว่าความดันต่ำลงไปก็มี
อืม
โอ้โฮแต่จากภาพที่ขึ้นนี่
อืม
ครับ
เวลาแบบตะกี้เมื่อสักครู่แพ้นี่ถูเป็นผื่นแดงทั้งตัวนี้
ใช่
ดูน่ากลัวมากนะเนี่ย
ครับ อันนั้นก็จะเป็นบางครั้งก็จะเป็นผื่นที่เรียกว่าลมพิษนะฮะ ซึ่งเรียกว่าทุก
ค่ะ
อ๋อ
คนในช่วงชีวิตของเราเนี่ยฮะ
ต้องเคยเป็นนะ
ต้องเคยเป็นครับ
ลมพิษเนาะ
ครับ
ค่ะแต่นี่มันสร้างความรำคาญให้กับคนที่เป็นนะอย่างที่คุณหมอบอกว่าไอ้อาการฟืดฟัดที่จะเจอค่อนข้างบ่อยค่อนข้างมากเนี่ยบางทีมันเป็นถี่ๆแล้วมันใช้ชีวิตปกติไม่ได้เขาเลยมีคำถามว่าบางทีทานยารักษาไปเรื่อยๆมันกลัวว่าจะมันต้องทานไปชั่วชีวิตหรือเปล่ามันมีวิธี
ครับ อืม ครับ
อือฮึ
การรักษาให้หายขาดไหมคะ
ครับความจริงแล้วภูมิแพ้ปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการรักษาหลายวิธีนะครับ แล้วก็เนื่องจากภูมิแพ้เนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุลึกๆอยู่ที่ตัวภูมิต้านทานของเราเองนะ
ครับ
อือฮึ
ฮะเนื่องจากว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยตอบสนองผิดพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ยาควบคุมอาการเฉยๆเช่นการใช้ยาต้านภาวะปฏิกิริยาภูมิแพ้
อือฮึ
ยาต้านฮิสตามีนหรือถึงขั้นสเตียรอยด์ก็ตามเนี่ย
อือฮึ
ครับ
นะฮะเป็นแค่การกดอาการไว้เฉยๆแต่ว่าการรักษาที่ปัจจุบันนี้ที่เราเข้าไปดูแลกันมากขึ้นเนี่ยนะฮะก็อย่างเช่นการที่เราไปเปลี่ยนแปลงลักษณะของภูมิต้านทาน
อืม
อือฮึ
อย่างบางคนเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าออกกำลังกายแล้วภูมิแพ้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
อาๆ
อืม
การออกกำลังกายเนี่ยเป็นการกระตุ้นทางกายภาพอย่างหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งทำให้ภูมิต้านทานเราเปลี่ยนจากภาวะอักเสบเป็นภาวะต่อสู้เชื้อโรค
อ
อ๋
เป็นต้น
ืม
อ
จริงๆแล้ววิธีการเปลี่ยน
ค่ะ
ความคิดของภูมิต้านทานเนี่ยมีหลายวิธีเ
อือฮึ
อืม
พราะฉะนั้นแล้วภูมิแพ้เนี่ยมีโอกาสครับที่จะหายได้ถ้าหากว่าเราสามารถจะเปลี่ยนวิธีการคิดหรือว่าวิธีการตอบสนองของภูมิต้านทานเราเนี่ยจากเดิมไปทำปฏิกิริยาอักเสบกับสิ่งแวดล้อมนะฮะไปเป็นต่อสู้กับเชื้อโรค
ค่ะ
อือฮึ
ก็จบเลยครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วอย่างภูมิแพ้เนี่ยมันเป็นอาการเริ่มต้นมาตั้งแต่เกิดไหมครับหรือหมายถึงว่าแบบเป็นเลยตั้งแต่กรรมพันธุ์หรือว่าจริงๆแล้วมันมีปัจจัยเข้ามาเป็นตัวส่งผลให้กับตัวเราเป็นหรือว่ากระตุ้นอาการออกมา
อา
มันมีปัจจัยอยู่2อันนะครับเรื่องแรกก็คือปัจจัยทางพันธุกรรมนะฮะเพราะฉะนั้นพ่อแม่เป็นลูกมีโอกาสเป็นมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
อันนั้นก็จะมักเป็นภูมิแพ้แต่เด็กนะครับ
ครับ
ส่วนปัจจัยที่2เนี่ยคือการสัมผัสกับสิ่งที่ก่อเกิดภูมิแพ้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานๆครับอย่างเช่นคนที่ต้องสัมผัสอยู่กับเคมี
อือฮึ อืม อือฮึ
ทำงานอยู่กับอุตสาหกรรมเคมี
อือฮึ
สักพักหนึ่งเกิดอาการประหลาดขึ้นมาแสดงว่าร่างกายอาจจะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านแล้วก็เป็น
อืม
อืม
ภูมิแพ้ขึ้นมาในภายหลังครับ
อือฮึ
อืมค่ะคือมันอยู่กับมันเยอะๆมากๆแบบนี้อะนะคะ
ใช่ครับ
ครับผมนะครับตะกี้มี
อือฮึ
SMS เข้ามาข้อความบอกว่าแพ้เหงื่อตัวเองอย่างงี้ถือว่าเป็นภูมิแพ้ไหม
ความจริงแล้วการแพ้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยความจริงแล้วมันมีปฏิกิริยาของอย่างอื่นเข้าเกี่ยวข้องนะอย่างเช่น
อือฮึ
มีแสงแดดเข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะฮะอาจจะเป็นแพ้แสงแดดก็ได้ที่ถูกกระตุ้นด้วยแสงแดดก็ได้
อืม อือฮึ
หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการใช้
ค่ะ
สารบางอย่างนะฮะในตามผิวหนังแล้วเวลามีเหงื่อออกมาเนี่ยรูขุมขนเปิดแล้วก็ทำให้สารตัวนั้นเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายได้เร็วขึ้น
อ๋อในนั้นมันไม่ใช่
อืมก็จะคันจะเป็นผื่นจะ
อืม
ใช่ครับ
อะไรก็แล้วแต่คราวนี้แล้วแต่อาการของแต่ละบุคคล
ใช่ครับ ครับ
มันมีส่วนผสมเข้าไปด้วยไม่ใช่เหงื่อเราจริงๆอย่างเดียว
บางคนก็จะแบบแพ้เครื่องประดับ
ใช่ครับ
แพ้เงินแพ้อะไรก็แล้วแต่
แพ้นิกเกิลก็มีฮะแพ้นิกเกิลก็ใช้พวกเครื่องประดับแล้วก็เกิดผื่นคันขึ้นมาครับ
อือฮึ
ค่ะและที่สำหรับวิธีการรักษาล่ะคะคุณหมอเวลาเขาเป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็ไปหาอย่างงี้
อืม
ครับ
จะได้รับการรักษาแบบไหนคะ
คือก็จะแยกเป็น2ส่วนนะฮะส่วนแรกคือการควบคุมปฏิกิริยาภูมิแพ้ซึ่งจะต้องใช้ยากดภูมิบ้าง ยาลดปฏิกิริยาการแพ้ลงนะครับหรือสเตียรอยด์อันนั้นก็เป็นการรักษาในแนวทางแบบแผนปัจจุบันนะครับ
อือฮึ
อือฮึ
ส่วนในแนวทางของการดูแลแบบบูรณาการเนี่ยบางครั้งเราก็จะดูไปที่วิธีการร่วมด้วยอย่างอื่น
อืม
อย่างเช่นที่เยอรมันมีการใช้ homeopathy ซึ่งเป็นสารสกัดจากพืชแล้วก็จากเคมีสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเนี่ยแต่ว่าทำให้มีความเข้มข้นที่ต่ำเพื่อกระตุ้นภูมินะฮะ
อืม
อย่างเช่นไปเอาเชื้อโรคมานะฮะแต่ว่าถอดเอารหัสของเชื้อโรคออกมาไม่ได้เอาตัวเชื้อโรคมาแล้วก็มากระตุ้นภูมิบ่อยๆให้ภูมิเราเปลี่ยนจากการที่สัมผัสกับเชื้อไปเป็น
อืม อักเสบเป็นต้านทาน
เป็นอักเสบเป็นต้านเชื้ออย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนกับเอาทหารของเราไปฝึกใหม่
ก็ฝึกใหม่
ฝึก
<laughs>
ใช่
ให้แข็งแรงมีเกราะกำบังมีอะไรก็จะได้แบบว่า
ใช่ บางครั้งมีการสกัดไทมัสนะฮะจากสัตว์เนี่ยเข้ามากระตุ้นภูมิก็มีคือ
อืม
อืม
หลากหลายวิธีเนี่ยอันนั้นเป็นวิธีการแบบที่ต่างประเทศมีหลายอย่างแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยนะการภูมิแพ้มีการฉีดวัคซีนใช่ไหมครับวัคซีนภูมิแพ้
อืม
อือฮึ
ในแผนปัจจุบันเราก็มีนะครับแต่ว่าในเยอรมันหรืออิตาลีเนี่ยเขาจะใช้เลือดเรานะฮะมาฉีด
ค่ะ
โดยถือว่าเลือดนี่มี
อืม
ตัวภูมิแพ้อยู่ในนั้นนะครับตัวภูมิต้านทานที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้เพราะฉะนั้น
แต่เขาต้องเอาเลือดเราออกไปทำอะไรก่อนบางอย่างด้วยไหมครับ
ที่เยอรมันนี่ที่อิตาลีเขาเอาเลือดดูดออกมาแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยนะฮะ
อ๋อ
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับดูดออกมาแล้วก็ฉีดเข้าไปเลย
เป็นวิธีกระตุ้นอีกแบบหนึ่งแบบเนี้ยเหรอคะ
ใช่วิธีกระตุ้นอีกแบบหนึ่งเหมือนกับว่าอยู่ในกระแสเลือดไม่ได้กระตุ้นแต่พอดูในกล้ามเนื้อผ่านระบบน้ำเหลืองเข้าไปก็กระตุ้นได้อย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
ก็เป็นหลากหลายวิธีนะฮะในการดูแลภูมิแพ้เนี่ยครับ
อือฮึนะครับแต่บ้านเราโดยส่วนมากถ้าเป็นแง่งานการรักษาคือยังไงครับถ้าเป็นแล้วก็จะรักษาตามอาการหรือว่าคุณหมอว่าจริงๆแล้วควรจะไปดูแลด้วยจุดเริ่มต้นเลยดีกว่า
ค่ะ อืม อา
จริงๆแล้วผมว่าในขั้นต้นเนี่ยฮะต้องคุมอาการให้อยู่ก่อนนะครับ
อือฮึ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยควรจะหาวิธีการในการที่จะเข้าไปแก้ไข
ค่ะ อืม
ภูมิต้านทานให้กลับสู่ภาวะปกติซึ่งมันทำให้เรามีโอกาสที่จะปลอดจากโรคภูมิแพ้ได้โดยเฉพาะในเด็กเล็กนี่นะครับโดยเฉพาะเด็กที่ยังอายุน้อยอยู่เนี่ยแล้วก็
อืม
ค่ะ
มีภูมิแพ้ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราใช้ยาคุมอาการไว้อย่างเดียวเด็กต้องใช้ยาเป็นนานๆนะครับแล้วก็มักจะเกิดอาการแทรกซ้อนได้เนื่องจากใช้
อืม
อือฮึ
ยานานเกินไป
ผลข้างเคียงเนาะ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งใน
อืม
ถ้าหา
วิธีที่ค่ะ
ครับถ้าหาทางที่จะ
หนึ่ง
ให้หยุดการแพ้ได้ตั้งแต่เด็กเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นได้บางครั้งการใช้สารอาหารบางอย่าง
ค่ะ
สารอาหารกระตุ้นภูมิต้านทานเนี่ยฮะก็จะช่วยให้เด็กหายได้ไปออกกำลังกายบ้างอะไรต่างๆหลีกเลี่ยงสารที่ก่อภูมิแพ้ไรฝุ่นอะไร
อืม อา
งั้น
พวกนี้นะฮะ
อืม
ก็เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าเด็กเล็กถ้าเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันจะเป็นอันตรายมากกว่าผู้ใหญ่
อืม
จริงๆแล้วตัวอันตรายนี่อยู่ตรงปฏิกิริยารุนแรงนะครับซึ่งสังเกตง่ายครับเวลามีใครภูมิแพ้นะครับหนึ่งมีบวมไหมนะฮะบวม
ค่ะ
อือฮึ
ตามริมฝีปากบวมตามตาอันนี้
ตาเตอบวมเนาะ
อันตรายนะต้องไปหาหมอเลยอันที่
อือฮึ
ค่ะ
2ก็คืออย่างเช่นเป็นลักษณะของคล้ายๆเป็นลมฮะคือมีลักษณะความดันต่ำด้วยหรือมีปฏิกิริยาเหมือนกับว่าร่างกายอ่อนไปเลย
อือฮึ
เหมือนไม่มีแรงเดินอย่างงี้
เหมือนไม่มีแรงลงไปเลยอาจจะเป็นภาวะความดันต่ำก็ได้นะครับซึ่งอันนั้นก็
อือๆๆๆๆ
อ๋อ
อืม
อันตราย
อ
หรือมีอาการหายใจไม่ออกหรือว่ามีอาการแน่นๆหน้าอกอันนั้นก็เป็นปฏิกิริยาคล้ายๆหอบหืดแล้วนะฮะก็ต้องหาหมอเลย
ค่ะ อืม
อาจจะรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้อันตราย
ใช่ครับ
อืมค่ะ
มากนะครับมีอีกหนึ่ง
ครับผม
SMS ครับบอกว่าเคยมีคนบอกว่าให้ใช้ใบพลูมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาวทาบริเวณที่เป็นลมพิษ
ครับ
มันจะช่วยหายได้จริงหรือเปล่า
ความจริงแล้วเรื่องสมุนไพรกับภูมิแพ้นะครับมีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงนะครับอย่างหญ้าหนอนหรือว่าถั่งเช่าเนี่ยก็มีสารเคมีนะครับไฟโตเคมีหรือเคมีจากพืชบางอย่างช่วยลดภูมิแพ้ได้
ค่ะ
ส่วนใบพลูเองเนี่ยฮะมียูจีนอยซึ่งลดไอ้ฆ่าเชื้อนะฮะแล้วก็มีพวกเบต้าไซโตสเตอรอลซึ่งสามารถที่จะลดอักเสบได้เหมือนกันทีนี้เขาใช้เหล้าขาวเพื่อที่ว่าจะเอา
อ๋อ
แอลกอฮอล์นี้ไปสกัดสารพวกนี้ออกมานะครับแต่บางครั้งตัวเหล้าขาวเองเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาได้ก็ได้เพราะฉะนั้นการ
อ๋อ
บางคนแพ้เนอะ
ใช้
<chuckles>
<laughs> ในลมพิษเนี่ยก็คือใช้เหล้าขาวนิดเดียว
ค่ะ อืม
นะฮะแต่ว่าใช้ใบชะพูใช้ใบพลูเนี่ยผสมตำด้วยแล้วก็สกัดออกมาก็อาจจะทำให้บางคนดีขึ้นได้ด้วย
เยอะหน่อย ค่ะ
แต่จริงๆแล้วตัวเราหรือว่าตัวคนไข้เองต้องคอยสังเกตตัวเองด้วยไหมครับว่าแบบว่าเรามีปฏิกิริยาอาการที่มันแสดงออกมาเนี่ยหลังจากไปจับอะไรสัมผัสอะไรรับประทานอะไรเ
อืม
ครับ
ราจะได้รู้ใช่ไหมครับว่าตัวเราแพ้อะไร
ปัจจุบันนี้มีง่ายกว่านั้นครับคือเมื่อก่อนนี้นะต้องเอาไอสารก่อภูมิแพ้เนี่ยครับแปะตามหลังนะครับแล้วก็ดู
อืมคือเวลาไป test ใช่ไหมว่าแพ้อะไรอือฮึ
ใช่ไป test เขาเรียก patch test แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราตรวจง่ายขึ้นจากการตรวจเลือดก็ได้เพราะปัจจุบันมีการเอาเลือดเราเนี่ยครับไปสัมผัสกับสารแพ้โดยตรง
อ๋อ
และดูปฏิกิริยา นอกตัวเรา เพราะฉะนั้นก็จะตรวจง่ายกว่าสมัยปัจจุบันนี้นะครับ
อืมค่ะ อืม
การตรวจว่าเราจะแพ้อะไรนี่จะง่าย แล้วก็ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงได้นะว่าเราไม่ควรจะ สัมผัสกับอะไรที่เราแพ้นั่นเอง
ค่ะอันนี้คำ
ครับผม
ครับผม
เพิ่มความมั่นใจให้คุณผู้ชมด้วยนิดหนึ่งแล้วกันหลายคนถามว่าแล้วโรคภูมิแพ้เนี่ยมันติดต่อกันไหมคะ
จริงๆแล้วไม่ใช่โรคติดต่อเลยครับ
อานะคะบางคนบอกว่าจามใส่กันแบบนี้เอ๊ะ
อืม
ครับ
จะติดกันหรือเปล่า
จริงๆแล้วเหตุที่ทำให้แพ้ง่ายๆนี่ก็คือเคมีมันเยอะขึ้น
อืม
แล้วก็เชื้อโรคมันบางครั้งเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยสัมผัสกับเชื้อโรคภูมิต้านทานก็เลยไปต่อสู้ทางการอักเสบแทน
อืม
คุยนอกรอบกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าบางคนนะอยู่ในกรุงเทพนี่โอ้โหแพ้ตลอดเดินทางออกไปต่างจังหวัดอาการก็หายไปบางทีเดินทางต่าง
อืม ค่ะ อา
ไปต่างประเทศก็หายใช่ครับ
ประเทศก็หายเลย มันเกี่ยวกับอากาศเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยรอบตัว
ใช่สิ่งแวดล้อมตรงนั้นมันกระตุ้นให้เราแพ้พอเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนิดเดียวหายเลย
ก็ต้องสังเกตตัวเองด้วยเนอะเออ
ครับ
ครับผมนะครับเรื่องราวของภูมิแพ้นะครับยังมีเรื่องน่าสนใจพูดคุยกันอีกเยอะนะครับและจริงๆมันเป็นเคส
แบบนี้
by เคสหรือว่าแต่ละบุคคลถ้าอยากได้ความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลองเรียนเชิญที่งานนี้นะครับวันเสาร์นี้ครับ28
ใช่ ค่ะ
เมษายนนะครับตั้งแต่เที่ยงครึ่งจนถึง 4 โมงครึ่งตอนเย็นที่โรงแรม ดีเอทัสซอยร่วมฤดีครับคุณหมอจะมีจัดสัมมนาเพื่อสุขภาพโรคภูมิแพ้อยู่อย่างไรไม่ให้แพ้และก็มีสุขภาพดีนะครับให้ความรู้ดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาด้วยการแก้ไขเพราะจริงๆโรคภูมิแพ้เนี่ยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
ครับผมคุณหมอมีอะไรฝากปิดท้ายไหมครับ
ค่ะ
ครับก็สำหรับคน วิธีหลีกเลี่ยงภูมิแพ้ปัจจุบันนี้นะครับก็คือว่าพยายามที่จะไม่เจอกับสารพิษสารเคมีต่างๆนะครับหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออาหารที่ทานก็ควรจะเป็นอาหารสดใหม่นะครับแล้วก็ผลิตทำขึ้นมาใหม่ๆนั่นเองครับ
อืมค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับคุณหมอ
เอาละค่ะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เอาละค่ะใครที่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็ทานยาระงับอาการไว้เรื่อยๆลองปรับเปลี่ยนอาการนะคะด้วยการออกกำลังกายให้มากขึ้นแบบนี้เนี่ยการทานยาน่าจะลดลงด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักสักครู่ช่วงหน้าเล่นเกมกันต่อค่ะ